ครับ สวัสดีครับ ผมอีสานม่วนชื่นบ้านมา มื้อนี้ก็ได้มาเที่ยวถ้ำ มาเที่ยวถ้ำวัดป่า วัดภูลอมเขาเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่ามีถ้ำอยู่เทิงๆ เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวย่างขึ้นไปเบิ่งเด้อ ว่าอยู่เทิงๆ เนี่ยมันแม่นถ้ำบ่พี่น้อง โอ้ อยู่สูงอยู่พี่น้อง อันนี้ย่างขึ้นไปลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิมีถ้ำหรือบ่มี เพิ่นมุงไว้อยู่เด้พี่น้อง เพิ่นมุงไว้เทิงๆ อยู่ พี้เด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งนำกันพี่น้องบัดนี้ ลองขึ้นไปเบิ่งดู ว่าทันเห็นจักเทื่อดอก เพิ่นว่ามีถ้ำแล้วพี่น้อง ก็เลยสิพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่ง โอ้ พี้เทิงพี้พี่น้อง ลักษณะถ้ำเนี่ยเพิ่นมุงเป็นหลังคาไว้เนาะพี่น้องเนาะ ระเบียงข้างนอกนี่เป็นหลังคาเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นมุงหลังคาเลาะปากถ้ำพี่น้อง อันเดี๋ยวเข้าไปเบิ่ง วัดภูลอมเขาเด้อพี่น้องเด้อ บ้านโนนคูน วัดป่าภูลอมเขา บ้านโนนคูน ตำบลท่าศาลา อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่นพี่น้อง โอ้ เออ เพิ่นมุงระเบียงมาด้านนอกพี่น้อง มุงระเบียงไว้ปากถ้ำเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นปากถ้ำพี่น้อง มีพระพุทธรูปอยู่ด้านหน้า สาธุ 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 โอ้ โอ้ นั่นในสิเข้าได้บ่น้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้ นั่นในสิเข้าได้บ่พี่น้อง โอ้ มืดพี่น้องเอ้ย มืดอยู่พี่น้อง นี่เข้าไปบ่ได้ดอกพี่น้อง เดี๋ยวถ่ายเลาะปากถ้ำให้พี่น้องเบิ่ง เข้าไปได้ครึ่งเดียว ออกก่อนพี่น้องบัด รู้สึกว่าเขาสิเข้าบ่ได้พี่น้อง ออกจากปากถ้ำมาได้พี่น้องเลยบัดนี้ เข้าไปบ่ถึงหรอกพี่น้อง คือว่ามันเป็นฮูเข้าไปทางใน พอหลวมโตคนน่ะ รู้สึกว่ามันสิถ่ายยากอยู่พี่น้อง ปากถ้ำนี่ก็สิมีรูปงู เป็นลักษณะเป็นภาพปูน เฮ็ดเป็นรูปงูไว้เนาะพี่น้องเนาะ สัญลักษณ์ เดี๋ยวไป ปากถ้ำมีสองปากเลยพี่น้องเด้อ มีสองปาก อันนี้ปากหนึ่ง อันปากสอง มันปากน้อย รู้สึกว่าเข้าไปยากนะพี่น้องเด้อ เข้าไปยากอยู่พี่น้อง แล้วท้ายรอปากถ้ำให้พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะ ถ้ำบ่ใหญ่ดอก ถ้ำน้อยๆ โอ้ เฮ็ดระเบียงออกมาอย่างงามเลยพี่น้อง ครับ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะพี่น้องเด้อ มีเงินเป็นล้านเป็นแสน ร่ำๆ รวยๆ นะพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ